สวัสดีครับ อยู่กับ NangRom Channel นะครับ วันนี้ได้มีเพื่อนจากฝั่งทางของ IRO นะครับ ที่จะสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับตัวของ skill ที่มีการ rebalance คลาส 4 ในเกาหลี KRO นะครับ ซึ่ง skill ที่ rebalance แล้วก็มีการเพิ่ม skill เข้ามาใหม่ด้วยในรอบวันที่ 2 มิย 65 ที่ผ่านมาของเกาหลีนะครับ ก็คือตัวที่ skill ที่ผมจะมาทดสอบและรีวิววันนี้ก็คือมีอยู่ 8 skill นะครับ ก็คือฝั่งของสายตีสายดาบนั่นเองนะครับ ส่วนสายพ่นเนี่ยจะมี skill เพิ่มมา1 skill คือตัว Draconic Beast นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นก็เลยไม่สามารถที่จะรีวิวและทดสอบได้นะครับ แต่รู้ว่ามันเพิ่มความแรงขึ้นมานะครับ ส่วนที่เราจะมาโฟกัสรีวิวจริงๆคือส่วน 8 skill นี้นะครับ skill แรกเลยนะครับ ก็คือเป็น skill ตัวของ Seven Weapon Seven Weapon เป็น skill ที่เรียกดาบมา 5 อันนะครับ ตามเลเวลของการอัพเลเวล skill นะฮะมี 5 เลเวลคือดาบที่เราเรียกออกมาก็จะมี 5 อัน เอาไว้ใช้ในตัวโจมตีนะครับ แล้วก็ทำการทรายของ monster ที่เราจะเลือกโจมตี ซึ่งมันจะถัดมาคืออันที่ 2 นะครับ แถวแรกอันที่ 2 คือตัว Seven Weapon Sign คือชื่อมันจะเหมือนกันนะครับ ตัว Seven Weapon Seven Weapon ต่างกันที่ว่ามีทราย มี Phantom มี Demolition นะครับ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆคือทราย แล้วก็ตัวของ Phantom แล้วก็ตัวของ Demolition จะได้จำง่ายๆนะครับ เพราะไอตัวชื่อแรกตัว Seven Weapon เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัวทรายเนี่ย ตัว Mark เนี่ยคือการ Mark จุด monster ที่เราจะโจมตีนั่นเองนะคือ Mark เอาไว้นะครับ ตามชื่อเลยทราย ตัวที่ 3 เป็นตัว Phantom Phantom คือตัว skill ที่เรากดโจมตีนะครับ พอเรา mark ทรายแล้วเนี่ย เรากดโจมตีเป็นลายตัว monster นะครับ สุดท้ายตัว Demolition เป็น skill ที่กดโจมตีจะเป็นตีหมู่นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องกดเอาเมาส์ไปจิ้มที่ monster นะครับ เรากดที่ skill เลย แล้วมันก็ใช้ดาบเนี่ยโจมตี monster ที่เราทรายคือ mark จุดเอาไว้นะครับ อันนี้คือ 3-4 skill หลักๆ ที่ฝั่งของคลาส4นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นตัวดาบตัว two hand defender คือดาบคือเป็นการเพิ่มค่า defense ของตัวละครเรานะคือตัวเรานะครับ เพิ่ม defense โดยใช้การอัพเลเวล10เลเวลนะครับ Hack and Slasher เป็น skill ที่ก่อนปรับ rebalance เป็นการโจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับ พอหลังจาก rebalance รอบล่าสุดที่เกาหลีเนี่ย2 มิย 65 ที่ผ่านมาคือจะแบ่งเป็น2ครั้งตอน แบ่งเป็น2ฮิตต่อโจมตี1ครั้งนะครับคือแบ่งเพิ่มอีกฮิตหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าของ ATK โจมตีเนี่ยจากผมจำไม่ผิดน่าจะ 3,000 ผมดูข้อมูลนิดนึงคือน่าจะเพิ่มจากสัก 3,000 ตัว Hack and Slasher นะฮะเพิ่มจาก 3,000 ใช่ครับเพิ่มจาก 3,000% เนี่ยขึ้นมาเป็น 7,300% นะครับก็คือมีความแรงแล้วก็มีเพิ่ม cooldown ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วน skill ต่อมานะครับก็คือตัวของ Storm Slash นะครับ Storm Slash ตรงนี้คือมันจะเพิ่มอะไรมันเพิ่ม damage ขึ้นมาจากเลเวล5เนี่ย 600% ขึ้นมาเป็น 950% นะครับก็คือเป็น skill นี้โจมตีเป้าเดียวนะครับโจมตีเป้าเดียว คือ skill Hack and Slasher เป็นโจมตีเป็นเป้าหมู่แต่เฉพาะด้านหน้าเราเฉพาะด้านหน้านะคือมันไม่ได้ขวาด360 องศานะครับมันจะแค่180 องศาคือเฉพาะด้านหน้าเรานะครับถ้า monster อยู่ด้านหลังเรา มันก็ skill ไม่โดนนะครับคือจะเฉพาะด้านหน้าเรา180 องศานะครับด้านหน้าเป็น skill หมู่นะครับ อันนี้เป้าเดียว skill เดียวคือกดโจมตี monster ตัวเดียวนะครับแล้วก็ใส่ skill ไปนะครับ สุดท้ายที่เราจะทดสอบคือตัว Vigor Vigor อ่านได้2แบบนะครับเป็น skill buff นะครับ buff ความแรงของ damage ขึ้นจากเดิมเนี่ยขึ้นจากผม อาจจะไม่ผิดตัว ขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ 250% นะครับซึ่งของเดิมซึ่ง มันก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะ เพิ่มตัวของตัวอะไรฮะโจมตีกึ่งมนุษย์กับกึ่งเทพเนี่ยกึ่งเผ่ากึ่งเทพเนี่ย มันจะขึ้นอีก 100% ได้อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ แล้วเพิ่ม damage เป็น 250% ภายในระยะเวลา300 วิก็2 นาทีครึ่งเกือบ3 นาทีนะครับ2 นาทีครึ่ง3 นาทีมันตีไปประมาณ2 นาทีกว่าๆกับ3 นาทีนะครับ buff ประมาณ3 นาที เพื่อจะโจมตีเผ่าเทพกับเผ่ามนุษย์กึ่งมนุษย์แรงขึ้นนะครับซึ่งใช้ AP ของเกาหลีคลาส 4จะมีที่200นะครับ skill นี้ skill จาก150เหลือ125 AP นะครับก็คือครึ่งหลอด AP จาก200นะครับประมาณ buff เดี๋ยวจะทดสอบดูว่า skill ในคลาส 4 ที่เพื่อนๆจากฝั่ง IRO รวมถึงตัว TRO อาจจะสงสัยและการใช้เป็นยังไงนะครับแล้วมันจะมีประโยชน์มี น่าใช้ไหมน่าเล่นไหมในคลาส 4 ในอนาคตนะครับของไทยหรือของอินเตอร์หรือของ IRO นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องปรับค่อนข้างเยอะอยู่ดันนี้เป็นดัน patch ของ 19 ของเกาหลีนะครับ patch ล่าสุดของฝั่ง KRO นะครับเดี๋ยวต้อง buff เยอะหน่อยครับเพราะว่า monster ในดันนี้ค่อนข้างที่จะ มีความโหดนิดนึงนะ Buff เลือดตัวสำคัญนะฮะในเกาหลีเพราะว่าถ้าเราไม่ buff เลือดเนี่ย เลือดเด้งไม่ทันเราอาจจะ กลับจุด save ได้นะครับ ดังนั้น เราก็ต้อง buff แบบ ลงดันเก็บหรือปาร์ตี้เราต้อง buff ให้เต็มที่นะครับเพราะว่า buff ไม่เต็มที่เราอาจจะ จุด save ได้นะครับ ใบ def defense เราก็ต้องกด buff เอาไว้นะครับเพราะว่า monster ในนี้โจมตีเราหนักอยู่นะครับ Buff ผมน่าจะครบถ้วนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบดู ก่อนเข้าเราลองดู ตัว damage ก่อน rebalance ของ skill Seven Weapon ตัวเลขดาบนะฮะ เห็นไหมเราตีก่อนใช้ skill เนี่ยก่อน rebalance เนี่ย skill มันตีอยู่ที่ประมาณ หลักแสนนะครับ 300,000 400,000 สังเกตคือรูปดาบมันจะตกลงมานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีที่ skill เดี๋ยวอีกรอบนึงฮะ รูปดาบลงมามันหลักแสนนะครับรูปที่เป็นรูปดาบลงมานั่นคือผลของ skill ของ Seven Weapon นะครับที่เป็นรูปดาบลงมานะ 300,000 400,000 นะครับ อันนี้คือก่อน rebalance นะครับไอช่องมุมล่างๆขวามือนี่ทีเนี้ย เราจะมาดูว่าหลัง rebalance แล้วเนี่ย skill ที่ ว่าคือ Seven Weapon เนี่ย ตีธรรมดาเนี่ย มันจะแรงขึ้นไหมนะครับ แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับจาก 3-4 แสนนิดเบิลก็ 700,000 นะครับลองดูนะครับ11 ล้านใช่ไหมฮะจาก 3-4 แสนขึ้นมาเป็น11 ล้านเลยนะครับก็คือ น่าจะขึ้นแบบ 3-4 เท่านะครับ8 ล้าน 9 ล้านใช่ไหมฮะ ก็คือ Sweet Weapon ที่เป็นรูปดาบพุ่งลงมาเนี่ย ความแรงปรับขึ้นเป็นหลักล้านก็คือจาก 3-4 แสนหรือเต็มที่ที่ติดเบอร์ก็มัน 700,000 นะฮะคือเป็น 7-8 ล้าน นะครับ ก็ขึ้นหลายเท่าอยู่นะครับ9 ล้านนะครับขึ้น ก็ขึ้นเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมไม่กดยาบับ นี่กดยาบับอีกหน่อยหนึ่งฮะ16 ล้านอันนี้กดยาบับ เพิ่มเคลือบธาตุเป็น ตัวธาตุลมนะครับ พอ monster ใน patch 19 นี้เลยเป็นธาตุน้ำนะครับเราเคลือบธาตุลมมันก็จะแรงขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ติดถ้าติดจะเป็นรูปเหมือนรูปดาบลงมาอ๋อ buff ไอ้นี่หมดนะผมเรียกมาแล้ว Seven Weapon ดาบ5 อันนะครับลองดูว่าติดไหม ไม่ติดฮะ ติด IB นะฮะ ติด IB 10 ล้าน 16 ล้านฮะ จาก 3-4 แสน ติดเปิ้ลก็7 แสนอันนี้ขึ้นมาเป็น10 กว่าล้าน 15-16 ล้านก็ขึ้น น่าจะ 2-3 เท่าฮะ สมมติเราคิดใน base ธรรมดา 3-4 แสนได้ไหมครับ 3-4 แสนขึ้นมา10 ล้านนี่10 ล้าน โอ้3น่าจะขึ้นหลายเท่าอ่ะนะ13 ล้านนะฮะ3 แสนขึ้นมา10 ล้าน ก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่นะฮะ ก็ขึ้นมาเกือบโอ้ 7-8 ล้านนะฮะก็คือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ข้อเสียของ การใช้ skill 16 ล้านก็ขึ้นเยอะอยู่แรงอยู่นะฮะ แต่ข้อเสียของ skill ในคลาส 4คือส่วนใหญ่เป็น skill ที่มัน support เดินตีนะครับ คือ skill ถ้าเราใช้ IB Initiation Break เนี่ยบางที skill มันไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันติดเฉพาะแค่ สายตีอย่างเดียวนะครับเราต้องเดินตี ผมลอง IB ให้ดูว่ามันติด skill ไหม ถ้า IB เราจะไม่ติด skill ของไอตัวของ Server Weapon นะฮะเห็นไหมเราไม่ติด skill นะครับ แต่ถ้าตีธรรมดาเนี่ยมันจะติด skill ของ Server Weapon 16 ล้านฮะ จาก 300,000 ขึ้นมา 16 ล้านผมคิดเป็นโอ้เปอร์เซ็นต์นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ ก็น่าจะหลายเท่าตัวเลยฮะ เห็นไหม11 ล้าน 16 ล้านก็ขึ้นเยอะอยู่ โอเค skill แรกเราเห็นแล้วว่า ความต่างก่อน rebalance กับหลัง rebalance เนี่ยเห็นชัดเจนว่า skill ความแรงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ จากหลักแสนเนี่ยขึ้นเป็นหลักล้านหลัก10 ล้านเลยแหละนะครับ แต่ว่าด้วยว่าข้อเสียของ skill คือมันต้องเดินตีเท่านั้นนะครับแต่ว่า monster ใน patch 19 ของเกาหลีนะครับ มันส่วนใหญ่ มันลุมนะครับลุมปุ๊บเนี่ยเราทำให้ถ้าเราเดินตีทีตัวเนี่ยเราอาจจะกลับจุด save หรือว่าเราอาจจะ ไม่ กลับจุด save ได้คือเราสู้ไม่พอไม่ไหวนะฮะ มันก็ติดบ่อยอยู่ฮะ15 ล้าน16 ล้านก็ติดบ่อยอยู่แต่ว่า ถ้าเดินโดนลุมเยอะๆเนี่ยเราก็จะแย่ได้นะครับซึ่งมันคือเก็บเลเวลเดินตีตัวผมคิดว่ามันเสียเวลานะครับมันใช้เวลานานในการตัวจะเป็น monster ลุมๆเนี่ยเราก็ต้องรีบจบรีบทำนะฮะ ถ้าติดเราก็ตีไปแต่ถ้าเราตีไม่ติดตัว skill ขึ้นมาเราก็ต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่า monster จะตายนะครับ เห็นไหม เราต้องตีแล้วลุ้นว่ามันจะติด skill หรือเปล่าด้วยนะครับ เห็นไหม แต่ถามว่า skill มันแรงไหมแรงแรงมากนะครับ แรงมาก แต่ถ้าเรา IB เนี่ย ตูมเดียวจบเลยนะฮะ ความต่างของมันก็คือการ skill เนี่ยฮะ คือตัว delay ตัวหน่วงเวลาของ skill นี่แหละฮะ ถ้าเราจบ monster ได้เร็วเท่าไหร่ใน patch หลังๆ 18 19 เนี่ย เราก็เก็บเลเวลไวขึ้นนะครับ เห็นไหม IB เห็นว่า IB ไลท์ cooldown มันจะเร็วกว่านะครับ ในการเก็บเลเวล ในการจบ monster นะครับ มันจะเร็วกว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบตัว skill อันอื่นตัวทรายตัว Phantom ตัว Demolition รวมถึง Vigor ตัวของ Storm Slash Hack and Slasher นะครับ ซึ่ง map นี้ผมไม่สามารถที่จะทดสอบ skill นั้นได้ เพราะว่า monster โจมตีเราแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะขับจุด save ก่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ เพราะกว่าจะ mark จุดกว่าจะ ตีกว่าจะปล่อย skill นานมี delay นะครับ เดี๋ยวผมจะไป map ที่มันมีตัวของ ตัวที่กึ่งมนุษย์กับกึ่งเทพกึ่ง angel นะครับ เราจะได้ ทดสอบ skill ของตัว Vigor ที่มันเพิ่มตัว damage ของ เผ่ากึ่งเทพนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นด้วยไหมนะครับ ผมจะไปที่ map 180 นะครับ ของ ดันตัวของดันน่าจะเป็นตัวดัน ผมจำไม่ได้มันชื่อดันอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นดันที่ อยู่ชั้น 2 นะครับ เป็นดันที่อยู่ใน map น่าจะเป็น 180 นะครับ ดันนี้เลเวลที่เข้าได้คือต้อง 180 ขึ้นไป มันอยู่บริเวณกลางๆกลาง map กลางแผนที่นะครับ เข้าแล้วก็กดเข้าที่ตัวดันเลยนะครับ 180 เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วน skill ที่เราทดสอบในดันนี้เป็นกึ่ง angel คือกึ่งเผ่าเทพนะครับก็จะมี skill ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีพวก Psi Weapon แล้วตัว Demolition นะฮะจะลองแรกผม skill แรกที่ผมทดลองคือตัวฝั่งของ การ mark ทรายแล้ว Phantom นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ เราต้องเคลียร์เกาะก่อนนะผมเคลือบเกาะเอาไว้ ถอดดาบเคลือบดาบเอาไว้ฮะเดี๋ยวมันจะติด โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ เริ่มแรก skill แรกเราจะลองสายแล้วก็ตัว Phantom นะครับสาย mark monster และ Phantom โจมตีมันนะครับเดี๋ยวลอง หา monster นิดนึงครับ สาย เดี๋ยวผมเอาขึ้นตัว shortcut ไว้ได้ไหมนะ ซ้ายปั๊บนะครับ1 2นะครับ เห็นไหมซ้ายแล้วเราใช้เวลานานเกินไปมันก็ทำให้เกิดการ เราก็จะเลือด HP ลดได้ไหมฮะ อันนี้คือข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ เราเสียเวลาในการ mark monster ที่เราจะต้องการ กำจัดมันนะครับทำให้เราโดน skill มันค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ทราย อันนี้5นะครับลองดู19ล้านอันนี้คือตัว Phantom นะฮะ19ล้าน Phantom นะฮะ อันนี้เห็น monster เยอะอย่างนี้เรา mark ทรายอ๋อหมด เห็นไหม สุดท้ายเราก็ต้องใช้ skill ของ IB Ignition Blade ในการเคลียร์ monster เพราะว่าเรา mark ตายไม่ทันนะครับ เรา mark อันนี้คือตัว Phantom นะครับ Phantom มันต้องตีทีตัวเห็นไหมฮะ Phantom มันตีทีตัว เราก็รอดาบกลับมาให้ครบ5นะฮะ ลองหา monster ข้างบน อันนี้กึ่งเทพ mark Phantom Phantom แล้วต้องกดทีละตัวนะครับ Phantom ทีละตัว เรา mark เอาทราย Phantom ไปนะครับเห็นไหม มันแรงไหมมันแรงขึ้น19ล้านนะฮะ19ล้านแรงขึ้นแต่ว่ามันเสียเวลาในการ mark จุด monster นะครับ ทีนี้จะตัวของ Demolition ฮะตัว Demolition ตัวที่เป็น skill หมู่นะฮะเดี๋ยวลอง Phantom แบบ19ล้าน เราทรายฮะ mark 4ตัวครับเรากด Demolition Demolition คือมันจะโจมตีเฉพาะตัวที่เรา mark เอาไว้ใช่ไหม mark ทราย mark เอาไว้นะฮะ กด Phantom ไอ้ Demolition อันนี้คือ Demolition ฮะ เนี่ยกว่าเราจะ จัดการ monster ได้ มันเสียเวลานานก็แรงอยู่ 17-18 ล้านก็แรงอยู่นะครับ ความแรงมันเพิ่มขึ้นจากการ rebalance แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลาในการที่เราต้องมานั่ง mark จุด ซึ่งมันต่างกับตัว skill class 3ของ Ignition Break ที่ไม่ต้อง mark จุดกดใช้ทันทีนะครับ นี่คือข้อต่าง เราก็ต้องนั่ง mark อันนี้คือ skill Demolition นะฮะ มันแรงจริง แต่เราเสียเวลาในการ mark นะครับ mark แล้วก็กด skill ใช้ นี่คือ skill หมู่ Demolition นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบตัวของ Hack and Slasher ตัวกับตัว Storm Slash นะครับ skill นี้ buff หมดหรือยังเอ่ยbuff ตัวแรกก่อนเลยฮะ ตัวของ Storm Slash Storm Slash มันแรงอยู่นะฮะ 5 ล้าน 29 ล้าน อันนี้ยังไม่ได้ buff ตัว Vigor นะครับ ตัวที่ เพิ่มความแรง damage เผ่ากึ่งเทพนะครับ เรายังไม่ได้ buff อันนี้ Storm Slash มันจะเป็นเป้าเดียวนะครับ มันตีเป้าเดียว เราต้องกด ย้ำๆแต่ถามว่าแรงไหมมันก็แรงแรงนะแต่ว่าเป็นเป้าเดียว เห็นไหมมันแรงอยู่นะครับ นี่คือ Storm Slash นะครับ Storm Slash แรงอยู่ 17 ล้านนี่ยังไม่กดไอตัวไอคิว buff Vigor นะฮะ Storm Slash 15 ล้าน 12 ล้าน 17 ล้านก็แรงอยู่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยว buff ก่อนนะ buff หมด เราใช้ skill ต่อไปคือ Hack and Slasher ลองดูฮะว่ามันจะ skill นี้เป็น skill หมู่ แต่เฉพาะแค่ด้านหน้าเรา 180 องศานะครับ ลองดูนะ อยู่เฉพาะด้านหน้าเรานะครับ skill หมู่ แต่ว่าอยู่ด้านหน้าเรา ด้านหลัง skill จะ ไม่โดนนะครับ ถ้าอยู่ monster อยู่หลังเราเนี่ย skill มันจะไม่โดน มันใช้เฉพาะแค่ข้างหน้าเรานะครับ 180 องศาคือเฉพาะด้านหน้าเรา skill มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ skill ก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่เป็น2ฮิตฮะเราเห็นว่ามันเป็น2ฮิต นี่คือปรับใหม่ครั้งก่อน rebalance เนี่ยมันแค่ฮิตเดียว นี่เปลี่ยนเป็น2ฮิตแล้วใช่ไหมฮะ จะขึ้น2ฮิต นี่คือ Hack and Slasher นะครับ ขึ้น2ฮิตประมาณ3ล้าน4ล้านประมาณนี้ฮะ ทีนี้ เราจะกด skill buff skill ใหญ่นะครับ skill Vigor อยู่ได้ประมาณ2นาที ผมต้องรีบทำโอเค buff มันชุด2นาทีนะครับ แล้วใช้ AP 125 นะครับ Buff แล้ว อีกคือ Hack and Slasher damage แทบจะไม่ขึ้นนะขึ้นอาจจะขึ้นนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ3 ล้านไม่ขึ้นเลยนะครับ damage น่าจะเท่าเดิมเลย3 ล้าน3 ล้านนิดๆไม่ถ้าจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูของ Storm Slash เพราะดู Hack and Slasher แล้ว damage ไม่ขึ้นเลยนะครับ Storm Slash 15 ล้านก็ไม่ขึ้นนะยังเท่าเดิมก่อนอัพ buff 15 ล้านก็เท่าเดิมนะฮะ26 ล้าน เผ่ากึ่งเทพเนี่ยอาจจะแรงขึ้นนะฮะจาก17 ล้านขึ้นเป็น20 กว่าล้านได้26 ล้านนะฮะ น่าจะแรงขึ้นนะครับ26 ล้าน Storm Slash นะครับ ก็แรงขึ้นนะครับแรงขึ้น เดี๋ยวเราจะลองดู skill Phantom กับตัว Demolition ทรายปุ๊บ เห็นไหม ถ้าใช้ตัว ทรายและ Phantom หรือว่าตัว Demolition เนี่ย เราต้องมานั่งทรายครับ skill มันก็แรงขึ้นฮะ16แรงขึ้นนะเราก็นั่งทรายเห็นไหมฮะ อันนี้ตัวของ Phantom นี่ต้อง delay ไหมมี delay skill มันมีเวลาไล่นะครับเวลาไล่ Phantom อันนี้ตัวทราย นี่ Demolition นะฮะ เราก็ คือ skill class 4เราจะเห็นว่า มันต้องกด skill ใช้หลายขั้นตอนนะครับเราจะเห็นว่า มันมีความยุ่งยากและซับซ้อนในการใช้ของ skill class 4นะครับเพราะว่า กว่าจะออก skill ได้เนี่ย skill นี้ก็มี delay ในการไล่นะครับเห็นอันนี้หลอดมี delay ไล่นะครับ skill นี้ไม่มีหลอดมันกดใช้ปุ๊บออกปั๊บเลยคือ skill หมู่นะครับแต่เราก็ต้องมาสายมัน mark จุดมันจะเสียเวลาเรา mark จุดตรงนี้นะฮะ ส่วน Hack and Slasher ก็เบาไปนิดนึงประมาณ 3-4 ล้านนะครับซึ่งเป็นโจมตีแบบหมู่แต่แค่180 องศาเฉพาะหน้าแถวหน้าแถวหลังเราจะไม่โดนนะครับ ตัว Storm Slash นี่ก็รุนแรงดี แรงมากนะครับแรงมากแต่ว่าข้อเสียมันคือเป็นการโจมตีเป้าเดียวนะครับเป้าเดียว ซึ่งเป้าเดียวมันจะเก็บเลเวลเนี้ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับ ตัว Vigor ตัวเพิ่ม buff กึ่งมนุษย์กึ่งเทพก็เพิ่มความแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งใช้ AP เยอะค่อนข้างเยอะอยู่ 125 นะครับ แล้วเวลาแค่ 2 นาทีนิดๆกับ3ไม่ถึง 3 นาทีดีนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วสกิลคลาส4ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่า ผมบิวสายมาเป็นสาย Ignition Break อยู่แล้ว คือสายที่จะ ใช้ IB ลด cooldown หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ตัว patch 19 ของเกาหลีนะครับ ตัวเสื้อเกราะ ตัวดาบนะครับ ออกแบบมาเน้นสาย IB เลยนะครับ ก็คือมีลด cooldown ของ Ignition Break แล้วก็เพิ่ม damage ของ Ignition Break ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หมวกแลบ อีกนะครับ ที่มันเพิ่มของ Critical Damage ซึ่งพูดง่ายๆมันล้วนแล้วมันเอื้อสายสกิลคลาส3มากกว่าในของ patch 19 นะครับ ทำให้สกิลคลาส4มันเลยทำให้ เล่นยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเป้าเดียว ส่วนใหญ่เป้าเดียว เป้าหมายเดียวนะครับทำให้เราเล่นยาก ดังนั้นส่วนใหญ่เขาเล่น นิยมส่วนใหญ่เล่นเป็นสาย IB Ignition Break ถ้าส่วนใหญ่ที่เกาหลีนะครับ เก็บเลเวล ล่าบอสนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ใช้ IB เพราะมันสามารถทำรัวๆเบิ้ล IB ได้แบบรัวๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นภาพรวมว่า ทั้ง สกิลคลาส4และคลาส3เราเห็นความต่างแล้วว่าการเล่นถ้าเล่นสายคริหรือว่าสายเดินตีเนี่ย มันจะ เล่นยังไงวางแผนยังไงนะครับ เพราะว่าสกิลคลาส4มันเน้น เป้าเดียว ส่วนใหญ่หลายๆสกิลเป็นเน้นเป้าเดียวนะครับ คือน่าจะเป็นเน้นหลักเดินเก็บเลเวลคนเดียวโซโล่นะครับ แต่ คน เก็บคนเดียวโซโล่มันก็ไม่ไหวฮะเพราะว่าเลเวล ยิ่งเลเวลสูงๆนะครับ ของผมจะ245นะครับเลเวล245 ตอนที่ 244 มา 245 เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเก็บโซโล่เดียวเนี่ยชั่วโมงละ 2% นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ 1%เนี่ยประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็คือเก็บเลเวลค่อนข้างช้านะครับ ถ้าปาร์ตี้มันก็จะช่วยได้เยอะชั่วโมงหนึ่งอาจได้สัก 10%นะครับ มันมีความต่างดังนั้นปาร์ตี้ต้องใช้สกิลหมู่ ก็คือ Ignition Break ในการเก็บเลเวลนั่นเอง นี่เป็นที่มาว่า คลาส 4 ของผมที่เกาหลีไม่ได้เล่นสกิล ของคลาส 4 เลยนะครับ ไปเล่นของสกิลคลาส 3 คือ Ignition Break เป็นหลักเลยเป็น meta หลัก เพราะว่ามันจบ monster ได้เร็วกว่านั่นเอง แล้ว damage มันแรงกว่าไม่แรงกว่า คือสามารถทำเบิ้ลรัวได้นะครับ มันอาจจะไม่แรงกว่าคือหลัก 10 ล้าน 20 ล้าน แต่ในการที่ตอมสแลชมัน 3-40 ล้านเนี่ย แต่มันเป้าเดียว นะครับ มันก็ทำให้เก็บเลเวลช้านะครับ ดังนั้นผมก็เลยใช้ตัว Ignition Break เป็นหลักในการเก็บเลเวลจนถึง 245 ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เห็นภาพรวมแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมขอบคุณครับ